คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม จะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะมาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำรักจริงนะครับ กับช่วงกูดลักนะในรอบเที่ยง แต่ว่าเราก็มาแบบสายๆแล้วแหละ แต่มาตามเขานะครับ นี่เขาไปโบบามานะ นี่โอ้โห มีแต่สาวถ้ำอ่ะ คุณจ้างมันเตอร์นะครับ แจ้งเข้ามา บ่ายนะ ถึงบ่ายสองนะครับ เอ่อสองค่ายนะ ค่ายละสี่เกมเหมือนเดิม
Okay.
ก็มีสาวถ้ำกับไดโนเสาร์นะที่ซื้อได้อุ้ยแต่ไดโนเสาร์เราก็ไม่ได้เข้าไปนานแล้วนะ แต่ก็ยังกลับมาจัดสาวถ้ำอยู่ก่อนละกัน เพราะว่าในกลุ่มเขาโบ๊ะบ้าเหลือเกินนะครับ อ่ะ มาก็เพื่อไม่ให้เสียเวลา ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุย อ่ะ มาครับ จัดทุนมาที่สามร้อยนะ สามร้อยเริ่มต้นที่เบ็ดห้าแล้วกันนะครับ
Okay.
ยังไง โอเค คิวมาก่อน ได้เคนะครับ สิบสามมา อุ้ย เข้าฟรีเลยหรือเปล่า โอเค มาไม่ไวหลอกลวงก็ turbo auto ไป สามสิบหมุนนะครับ
Okay.
มันเข้าตำราไง ยังไงเพื่อน เค สาม scatter ต้องลงแล้วล่ะ อึ๊บ โอ้โอเค เฮ้ย รอบนี้เราใช้สูตรได้ <laughs> สูตรมั่วๆนะครับ อย่าทำตามนะ เออ แต่ใครจะทำตามมันก็ไม่ผิดหรอกนะ แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกไว้เสมอ ถ้ามันแล้วแต่ผีเข้าผีออกนะ บางทีทำเป็นสามรอบก็ไม่เข้าอ่ะ โอเค อุ้ยดอกนี้สี่ร้อยเชี่ย เฮ้ย มัวแต่โม้ ห้าร้อยสี่สิบสอง เอาดิ เบ็ดห้านะเนี่ย ยังไงเพื่อน สิบได้ เจ สามมา อุ๊ย แตกในปะเนี่ย แต่สิบได้แน่นอน โอเค เค เค สอง scatter ยังไง ฮึบ โอ้โห รอบนี้ไม่ฮึบ ผักสิบ โอ้โห ร้อยแปดสิบสี่ เอาดิ แต่คูณเราไปสิบแปดแล้วนะครับ ร้อยแปดสิบสี่นะ อ่ะ ค่อนข้างที่จะเฟมัส อุ้ย ขึ้นพันแล้วอ่ะ ยังไง ฮึบ โอเค ผักสิบ สิบหนึ่ง โอ้ย สิบ ลงมาเหอะขอร้อง โอ้โห ไม่ลง บอกเลยถ้าสิบลงเนี่ย เลิกเลย เลิกได้เลยนะ มันจะมีไว้สองตัวนะครับ แล้วข้างหน้ามีตัวแพงนะ เก้าร้อยหกสิบ ได้ พันสอง แน่นอนพันสอง มันต้องขึ้นแล้วแหละ มาโดดไปเลยนะครับ เบ็ดยี่ ผ่านหน้าเบ็ดสิบไป ไม่แคร์นะ ยังไงครับ ได้ผัก ไอ้น้ำเงินสอง อืม แต่ก็ยังจ่าย ถือว่าจ่าย ข้างนอกก็จ่าย ข้างในก็จ่าย ไหลเรื่อยๆ อุ้ย ดอกนี้ อู้ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม เอาดิ เต็มกระดาน <laughs> เฮ้ย เจ็ดร้อยหกสิบห้า พันเก้าเก้าเก้า เชี่ย เลขสวย อ่ะ อ่ะ ต่อแล้วกันนะ เออ อยากจะหยุด แต่ก็อยากเล่น ยังอยากเล่นอยู่ เจหนึ่ง อืม อู้ scatter อ่ะ ให้ สามสิบที มาดูรอบนี้ มันจะเข้าหรือเปล่า สูตรเรา โอ้ เงียบกริบ <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่โบ๊ะบะ ผักได้ จัดมาครับ สวย โอ้โห ดอกนี้ ร้อยยี่สิบแปด อ่ะ ร้อยแปดสิบแปด เฮ้ย ยังไง เข้าหน่อย ฮึบ ไอ้แดง ได้เคครับ โอ้ ไอ้แดงได้แน่นอน ยังไงเพื่อน ดอกนี้ โอ้ย พันสองเจ็ดสิบแปด ไอ้เชี่ย ไอ้แดงมันคือนักสู้ อ่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดนะ ไม่ใช่เจ็ดสิบแปด เอ้ย ยังไง หรือเราต้องซื้อ อยากเข้าฟรีอีกสักรอบอ่ะ อู้แต่ไอ้แดงเมื่อกี้ เอาเรื่อง อืม มาซื้อ ไม้หนึ่ง เข้าเองหนึ่ง ซื้อหนึ่ง ลองดู แต่ถ้ามันโบ๊ะบะอีกก็บอกเลย <laughs> ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เออ J โอ้โห ไม่เข้า ได้ เจ คิว สิบได้ แน่นอน ขอผักหนึ่ง K ต่อแน่นอน มา ผักหนึ่ง โอเคครับ J สอง ไอ้ม่วงสาม ขอเยอะไปเขาไม่ให้ สี่ร้อยสามสิบหก มีลุ้นอยู่นะ เหลืออีกเจ็ด เจ็ดหมุนหกหมุน ยังไง ไม่ไม่ เอ้ย แตกในปะเนี่ย โอ้โห โกหก เฮ้ย จะว่าหมดเลยไม่ได้ โอเค เจ สาม ได้ K Q สาม เริ่มที่จะขอแล้วไม่ได้แล้วนะ เรียบร้อย ขาดทุน เจ็ดร้อย ขาดทุนไปสามร้อย อืม สองพันสี่หรอ อ่ะ ต่อแล้วกัน สองพันห้าเลิก สองพันก็เลิก นะ เอ้ย ยังไง มันเริ่มจะไม่ค่อยโบบาแล้วนะ ไม่ค่อยไหลเหมือนเดิม แต่ก็ อู้ย หนึ่งร้อย แต่ก็ยังคาดหวังนะให้มันถึง สองพันห้าร้อย เนี่ย ยังไง โอ้โห จะรอดไหม สิบ ได้ ไอชมพู โอ้ย สักหน่อยนึง เคได้ โอเคครับสวย เค สิบ เอ ไอ้น้ำเงิน โอเคดอกนี้ สองร้อยสิบหก โอ้ย สองพันห้าร้อย โอเค ได้พอดี อ่ะ พอเลิก นะ เราเข้าฟรีไปหนึ่งที แล้วก็ซื้ออีกหนึ่งรอบนะครับ พอแล้ว เอาทุนมาสามร้อยเอง แล้วผมคิดว่ามันไม่น่าจะโบบายอีกแล้วนะ เพราะว่าอะไรที่มันดีตั้งแต่เนิ่นๆ นานๆไปมันคงไม่ดีไปตลอดนะครับ พอดีกว่า หรือว่าเราจะไปเล่นเกมอื่นต่อ ไดโนเสาร์เหรอ อ่ะเดี๋ยวดูอีกที แต่ว่ากับสาวถ้ำพอนะครับ เอาทุนมาสามร้อย ตอนนี้มีสองพันห้า เลิกครับเลิกนะ กำไรสองพันสาม อ่ะก็เหมือนเดิมก่อนจากนะครับ ฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากที่จะเข้ามาเล่นหรือว่ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ